สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับผมจะมาวิเคราะห์คดีดังกรณีธนาคารเนี่ยนะไปซื้อบ้านจากการขายทอดตลาด แล้วก็ไปจ้างผู้รับเหมามาทำการตกแต่งหรือปรับปรุงเพื่อจะ นำไปขายต่อในสภาพที่พร้อมเข้าอยู่อาศัย นะผมในฐานะที่เป็นทนายความของ ธนาคารนะครับและก็สถาบันการเงินหลายแห่งเนี่ยก็อยากจะฝากนะครับว่าคือ โดยทั่วไปเนี่ยมันไม่น่าเกิดความผิดพลาดนะ เข้าไปปรับปรุงนะครับหรือว่าไปขนย้าย นะ ปรับปรุงบ้านให้มันดีเนี่ยมันผิดบ้านผิดหลังเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าคดีนี้มันเกิดจากอะไรฟังคำชี้แจงเขาบอกว่ามันไม่มีบ้านเลขที่ นะครับถ้ามันไม่มีบ้านเลขที่มันก็น่าจะถามข้างๆเคียงนะครับเนี่ยบ้านใครเลขที่เท่าไหร่มันถามไม่ยากพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกว่าประมาท นะเป็นการสำคัญผิดโดยประมาทเพราะนั้นก็ต้องรับผิดทางแพ่งฐานละเมิด ส่วนทางอาญานั้นก็ต้องดูว่ามีเจตนาหรือไม่รู้หรือไม่นะแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีเจตนาน่าจะเป็นการกระทำโดยประมาท นะครับเมื่อเป็นการกระทำโดยประมาทมันก็จะไม่ผิดฐานบุกรุก ไม่ผิดฐาน หมิ่นประมาทไม่ผิดฐาน ลักทรัพย์ไม่ผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ นะนะครับนี่ก็แสดงให้เห็นว่าผู้รับเหมารายนี้แล้วก็สถาบันการเงินเนี่ยมักง่ายมาก นะครับมักง่ายมากการจะไปซ่อมบ้านอะไรต่างๆก็ต้องมั่นใจว่าเป็นบ้านของธนาคารไม่ใช่ไปซ่อมบ้านคนอื่นเขาไปปรับปรุงไปตัดต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยเป็นเรื่องการเข้าใจผิดแต่ผมมองว่าเป็นการเข้าใจผิดโดยประมาท เมื่อเป็นการเข้าใจผิดโดยประมาทแล้วก็ต้องรับผิดทางแพ่ง ผู้ใดกระทำการโดยประมาทโดยผิดกฎหมายนะเข้าไปในบ้านคนอื่นเนี่ยไม่มีกฎหมายให้ให้อำนาจทำได้ เพราะความประมาทของตัวเอง เพราะความชุ่ย นะเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายต่อทรัพย์สิน ก็ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับสองล้านกว่าบาทก็เป็นตัวเลขที่เหมาะสมรีบ รับผิดชอบไปเถอะ เพราะมันมีความความเสียหายต่อทรัพย์ชื่อเสียงค่าเสียหายอันไม่ใช่ตัวเงินความทนทุกข์ทรมานใจอับอายขายขี้หน้าเขาชาวบ้านก็คิดว่าเออเราโดนยึดบ้านหรือเปล่าอับอายขายขี้หน้าเพราะฉะนั้นตัวเลขสองล้านกว่าบาทธนาคารรีบจ่ายไปขอโทษขอโพยไปไม่ต้องไปแถลงเถลิงไม่ต้องไปแถแล้ว จบแค่นี้พอแล้วไปปรับปรุงการให้บริการซะ เห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยสวัสดีครับ